เอาไปถอยถอยให้ทีวีเขาบ้างไป
วันนี้มีมาแจ้งความทั้งหมดกี่คน
เอ่อ คุณปราชญา พ่วงศิรินะคะ ซึ่งเป็นกรรมการประธานกรรมการบริหารเนี่ย เอ่อได้ชักจูงคนให้เข้ามาลงทุน แล้วก็ไม่มีการจ่ายค่าตอบแทนตามที่ได้สัญญาไว้นะคะ ซึ่งซึ่งณขณะนี้ เอ่อนายปราชญา พ่วงศิริก็ยังมีการดำเนินการ ในในลักษณะ ชักชวนคนเข้าลงทุนแล้วก็ ไม่มีการจ่ายผลตอบแทนอยู่นะคะ โดยโดยสัญญาว่าจะจ่าย อันนี้จะให้ฟังคลิปสั้นๆนะคะ
เอาลักษณะการลงทุนเป็นลักษณะไหนอะครับ
เป็นเขาก๊อปปี้ยูฟันมาเลยค่ะ
ยังไงครับขออธิบายนิดนึง
ก็เป็นการเปิดพอร์ตมีหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาว
อืม
ค่ะแล้วก็
เริ่มต้นเปิดพอร์ตที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ
เริ่มต้นเปิดพอร์ตนะคะ
หนึ่งดาวค่ะ
เป็นเงิน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
เข้าอยู่ค่ะ
แล้วก็ขณะนี้
เพื่อนๆครับ ผมเพิ่ง
อันนี้เป็นเสียง
ได้คุยกับกับผู้นำกับ หลายๆหลายๆคนนะครับแล้วก็ได้โฟนอินคุยกับท่านดรปัจจุบันท่านเป็นผู้ดูแลระบบทั้งหมดนะครับแล้วก็ท่านยืนยันและให้ความมั่นใจกับผู้นำทุกคนว่า แม็กเดินหน้าเต็มที่นะครับปัจจุบันเนี้ย ตัวโปรแกรมเนี่ย ได้เป็นโปรแกรมโปรแกรมเป็น auto แล้วนะครับภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะดูที่คุยกันอีกทีเขาบอกว่าวันนี้